กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถนำไปพูดคุยกับใครได้บ้างฮะ
ต้องบอกว่ากับผู้หญิงทุกคนที่เริ่มที่จะชอบเรื่องการแต่งหน้า
อ่า
นะคะ สาวๆปี3ปี4ขึ้นไปนะคะ
ครับ
เด็กจบใหม่ที่เริ่มต้นทำงาน
ครับ
นะคะเขาก็จะสนใจเรื่องความสวยความงามเรื่องเมคอัพกันแล้วอะค่ะ
อืม ครับผู้ใหญ่ล่ะคุยได้ไหม
ได้หมดค่ะ ผู้ใหญ่ก็ชอบแต่งหน้า
ได้หมด คือพูดง่ายๆใครก็ได้ที่เริ่มจะแต่งหน้าแล้วชอบการแต่งหน้าคุยได้หมด
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าไป limit อย่าไปบังคับว่าต้องเฉพาะวัยรุ่นเท่านั้น
หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่ชอบการแต่งหน้า ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากสวยนะคะ
อาจจะไม่มีใครบอกเขา
ไม่มีใครบอกเขาแล้วเขารู้สึกว่าใช้ยังไงใช้ไม่เป็น
อันนี้คือวิธีคิดนะครับเห็นคนไม่แต่งหน้าอย่าคิดว่าเขาไม่ชอบแต่งนะเขาอาจจะนึกไม่ออกว่าอ๋อแค่เติมแก้มนิดเดียวสวยขึ้นแล้วแค่เปลี่ยนสีลิปสติกนิดหน่อยริมฝีปากมันเปลี่ยนไปสวยขึ้นแล้วเขาอาจจะยังไม่เคยมีใครแนะนำ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็สวยขึ้น ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นบางคนไป เขาเรียกว่าไปตัดสิน
ไปตัดสินเขา
ลูกค้าไม่แต่งหน้างั้นฉันไม่พูดไม่แต่งหน้างั้นฉันไม่พูดคุณลัดดาบอกว่าอย่าไปคิดเขาอาจจะไม่มีใครบอก
ค่ะ ความจริง ลูกค้าที่ไม่แต่งหน้าบางทีซื้อเยอะกว่า เพราะคนแต่งหน้าเนี่ยเขามีสินค้าเขาอยู่แล้ว
ซึ่ง อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะ
แต่คนที่ไม่แต่งหน้าเนี่ยเขาไม่เคยมีสินค้าอะไรเลย
ครับ
นะคะ พอเราไปแนะนำแล้วเขาชอบแล้วแต่งให้ดู ส่วนใหญ่ดาจะไปแต่งหน้าให้เขาครึ่งนึง
ครับ
แล้วที่เหลือก็ให้เขาแต่งเอง พอเขาชอบเนี่ยยกเซตเลยคนกลุ่มนี้
อันนี้เป็นเคล็ดลับแต่งครึ่งเดียว
ค่ะ ค่ะ
เธอไม่ซื้อเธอก็สวยไปครึ่งเดียวถูกไหมครับอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่สวยแต่นั่นก็คือเรื่องราวที่เป็นบทพิสูจน์จากประสบการณ์ของคุณลัดดาว่า
<laughs> ค่ะ
ผู้หญิงทุกคนน่ะเล่าเรื่องนี้ได้หมด
ค่ะ
อย่าไปมองว่าเขาแต่งหรือไม่แต่งบางทีมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะครับทำไมสังเกตดูคุณลัดดาถึงชอบผลิตภัณฑ์กลุ่มเมคอัพดูมีความสุขดูมีเรื่องราวเล่าอยู่ได้เรื่อยๆทำไมถึงชอบผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าความจริงผู้หญิงเนาะก็มีความชื่นชอบอยู่แล้ว แต่ถามว่าพื้นฐานเดิมเลยจริงๆเนี่ยชอบไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าเลย
ครับ
แต่พอเข้าสู่ธุรกิจแล้วก็ เรียนรู้เรื่องการแต่งหน้ามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยกลายเป็น
ครับ
เมคอัพ
ครับ
กลายเป็นว่า จากเมื่อก่อนเนี่ยถ้า before after ตัวเองเนี่ย แต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราจึงรู้สึกว่าการแต่งหน้าช่วยพัฒนาบุคลิกภาพทำให้เราและคนที่เราไปแต่ง
ครับ ครับ
ดูดีขึ้นสวยขึ้น แล้วพอแต่งหน้าให้ใครเสร็จเนี่ยเขาชอบเขามีความสุข
อืม
เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับเขาด้วย
ครับ
จึงเป็นจุดทำให้รู้สึกว่าชอบการแต่งหน้าชอบชุดสกินแคร์ดูแลผิวหน้าชอบการแต่งหน้า
อืม ครับ
เพราะทำให้กับคนอื่นแล้วเขามีความสุข เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความสุขด้วยยิ่งแต่งให้ใครแล้วเขาชอบมากเขาสวยขึ้นแบบ
อ่า ครับ
ชัดเจนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองชอบด้านนี้ค่ะ
มันเหมือนเราก็ลุ้นนะว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเปลี่ยนคนคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้เป็นคนที่เป็นบุคลิกอีกลุคหนึ่งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยเราเก่งคนเดียวก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ ผมเชื่อว่าคุณลัดดามองเห็นโอกาสทางการตลาดของผลิตภัณฑ์กลุ่มเมคอัพอยู่แล้ว จะทำยังไงให้ทีมงานเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ และอยากจะลุกขึ้นมาบุกตลาดด้านนี้เหมือนกันกับเรา train ทีมงานยังไงฮะ
ค่ะ อันดับแรกเรื่อง train ทีมงานเนี่ยเราก็จะคุยส่วนตัวก่อนให้เขาได้ลองใช้จริงๆกับตัวเขาเองก่อน
ครับ ครับ
ตรงนี้ค่ะเมื่อเขาใช้แล้วเนี่ยเขาต้องรู้จริงในผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้
อืม
ก็เกิดเป็นการ training การ training ก็มี2แบบ
ครับ
แบบตัวต่อตัวพูดคุยกันว่าสินค้า1ชิ้นน่ะมีสารสำคัญอะไรบ้างใช้ยังไงกับ
ครับ
training เป็นกรุ๊ปใหญ่ๆตรงนี้ค่ะก็มาพูดกันเลยค่ะล้างหน้ากันแดดบำรุงต้องใช้อะไรแต่งหน้ามีขั้นตอน1
อืม
2 3 4 5ยังไง
ครับ
ส่วนว่าใครจะเชี่ยวชาญกว่ากันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการไปออกภาคสนาม
อืม
ตรงนี้ค่ะยิ่งแต่งหน้าเนี่ยถ้าใครไปออกภาคสนามแต่งหน้าบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเชี่ยวชาญมากกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แปลว่าทีมงานเนี่ยแต่ละคนต้องแต่งหน้าตัวเองเป็น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าอบรม
ค่ะ
คือการอบรมเนี่ยต้องเรียนว่าตามศูนย์ธุรกิจของ Giffarine เขาก็จะมีสอน
มีสอนเรื่อยๆค่ะ
นะครับการสอนแต่งหน้าก็จะทำให้เราแต่งหน้าตัวเองอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สวยขึ้น
ค่ะอย่างดาเองเนี่ยบางคนบอกว่าเคยเรียนแต่งหน้าแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งไม่พอนะคะอย่างดาเนี่ยเป็นเมคอัพก็จริงแต่งเป็นทุกแบบแล้วแต่ว่าดาจะเข้าทุกครั้งที่มีที่บริษัทส่งวิทยากรไปเพราะดาจะได้เทคนิคจากอาจารย์แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนวันนี้มาสอนเทคนิคในการทาแก้มยังไงทาตายังไงแต่ละคนมีเทคนิคที่หลากหลายไม่เหมือนกัน
ครับ อืม พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอย่างการปัดแก้มเนี่ยเขาควรจะต้องปัดยังไงบ้างนะ
ค่ะ ค่ะการปัดแก้มก็เน้นๆจะมีอยู่2อย่างนะคะก็คือการปัดแก้มแบบสวยใสธรรมชาตินะเด็กวัยรุ่นก็จะปัดตรงบริเวณพวงแก้มนะคะใสๆนะคะแต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือคนที่มีใบหน้า
ครับ ครับ ครับ
รูปกลมนะคะก็จะต้องอาจจะต้องปัดจาก
ครับ
ข้างในนะคะออกมาจะทำให้หน้าดูเรียวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ มันเหมือนมีเส้นทะแยงพุ่งออกมา
ค่ะตรงนี้ค่ะก็จะทำให้หน้าเขาดูเรียวขึ้นคือหนักตรงบริเวณเขาเรียกอะไรคะตรงนี้
ขมับตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เบาลงมาอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้หน้าเขาดูเรียวขึ้น
ครับ ครับ
นะคะหรือบางคนอยากมีจมูกเดี๋ยวนี้ชอบมากเรื่องจมูกนะคะก็ไฮไลท์จมูกเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ โอ้โห มันแป๊บเดียวเองนะ
ใช่แป๊บเดียวทำให้เขามีสันจมูกขึ้นมาอย่างเงี้ยชอบมากวัยรุ่นจะชอบมากเวลาแต่งหน้าเนี่ยวัยรุ่นจะบอกขอจมูกด้วยพี่
<chuckles> ครับ
นะคะก็ไฮไลท์ให้เขาแป๊บเดียวก็ได้เลย
อืม แล้วริมฝีปากเนี่ย ลิปสติกเราต้องมีการแนะนำไหมว่าผิวสีไหนควรทาลิปสีไหนหรือคนอายุแบบไหนควรจะทาสีไหน
อันนี้สำคัญ ค่ะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเรื่องลิปสติกใช่ไหมคะส่วนใหญ่ถ้าแบบเป็นหลักการจริงๆเนี่ยเขาบอกให้สีแก้มกับปากอยู่ในโทนเดียวกัน
ครับ อา
ประมาณโทนเดียวกันนะคะแต่ว่าวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
วัยรุ่นผิวขาวๆใสๆอาจจะทาสีไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ผิวคล้ำเนี่ยเขามีข้อห้ามเลยนะคะห้ามสีชมพู
หลายสีหน่อย ครับ ครับ
นะคะเพราะว่ามันจะดูทึบไปอย่างเงี้ยค่ะหรือคนผู้ใหญ่นิดนึงอายุสัก40-50ขึ้นไปเนี่ย
อืม ครับ
สีพวก earth tone สี nude nude เนี่ยก็ต้องห้ามื
จ ดๆอะ
จืดๆเพราะจะกลายเป็นป่วยใช่ตรงนี้ค่ะก็ต้องระวัง
ดูป่วย ครับ ยอดธุรกิจจากผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าชุดเมคอัพกับชุดสกินแคร์เนี่ยสร้างยอดให้ดาวประมาณ 50% เลยนะคะ
โอ้โห เยอะเลยอ่ะครึ่งหนึ่งเลยครับ
เยอะเยอะเลยค่ะครึ่งหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าทีมงานส่วนใหญ่ต้องบอกว่าผู้หญิงเยอะ
ครับ
นะคะเขาก็ไปตลาดกลุ่มนี้เยอะมาก
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะสังเกตเห็นว่าเรื่องง่ายๆสำหรับผู้หญิงแต่กลับกลายเป็นธุรกิจที่ทั้งสนุกมีความสุขแล้วก็มีรายได้ที่ดีด้วยคุณลัดดาพูดมาประโยคนึงบอกว่าบางทีความสุขของเรามันอยู่ที่การเห็นเขาสวยขึ้น
ค่ะ
และพอเราเห็นเขามีความสุขมากขึ้นจากสิ่งที่เราแนะนำเนี่ยเรารู้สึกสบายใจมากกว่าตัวเลขที่เป็นจำนวนเงินด้วยซ้ำไปมันเหมือนกับต่อไปเนี้ยเขาจะมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นนะครับวันนี้ใครที่สนใจจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ลองนำไปปรับใช้ดูผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะสามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋าอย่างงดงามเลยทีเดียวที่สำคัญได้เพื่อนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ